ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่าน ก็เปิดกล้องมาทักทายกันนะครับ คืออย่างนี้ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ หลายๆท่านอาจจะบางท่านอาจจะรู้บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ ในสุดสัปดาห์นี้นั่นคือวันเสาร์ที่ถึงนี้คือวันเสาร์ที่หกเนี่ยนะครับ เพื่อนๆกับผมที่เราจัด training นะครับภายใต้บริษัทที่มีชื่อว่า One Degree เนี่ยเราจัดกันมาหลายปีต่อเนื่องแล้ว วันเสาร์นี้เราจะมีหนึ่งใน training พิเศษนะครับที่จัดกัน ในหัวข้อที่มีชื่อว่า Money Master นะครับแล้วก็ในหัวข้อนี้คือเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ในช่วงนี้ที่ต้องบอกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยทั้งภาพรวมทั้งในประเทศต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยเศรษฐกิจมันแย่มากๆเนี่ยนะครับเราจะมีวิธีการจัดการกันอย่างไรนี่คือสำคัญมากๆนะครับทีนี้ผมคิดว่าขณะที่กำลังเตรียมเนื้อหาอยู่นะก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะเปิดกล้องมาแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆสำหรับบางท่านที่มาได้ก็เจอกันถ้าเกิดบางท่านที่ไม่สามารถมาได้อย่างน้อยก็คือได้อาจจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างสามารถนำไปใช้ได้เลยณตอนนี้นะครับ เวลาพูดถึงการที่เราจะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจที่มันคงไม่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเกิดขึ้นถูกไหมแล้วมันคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายมันมีเกิดขึ้นเป็นระยะระยะอยู่แล้วในในในเรียกว่าเป็น cycle ของ business เนี่ยนะครับจะมีการเกิดขึ้น เนื่องจากสาเหตุอะไรก็แล้วแต่กันไปก็ว่ากันไปแต่คราวนี้มันคือเรื่องของโรคระบาดที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนโอเคทีนี้วิธีการที่เราจะรับมือหรือทำให้เรา survive อยู่รอดแต่ไม่ใช่เพียงแค่ survive จะทำให้เราแบบ thrive คือแบบเติบโตสวนกระแสไปด้วยนี่จะต้องทำยังไงบ้างสี่ step ง่ายๆดังนี้ step ที่หนึ่งนะครับคืออย่างแรกเลยคือ acceptance acceptance คือการยอมรับคือคือหลายๆคนเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าแบบเวลามีสถานการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะเขาก็จะแบบเออก็เฉยๆไม่มีอะไรหรอกช่างมันเถอะอย่าไปสนใจเลยอ่ะเนี่ยนะนี่คือกลุ่มแรกกลุ่มที่สองอาจจะเป็นประเภทที่แบบเรียกว่า เป็นพวกที่แบบเฝ้าสังเกตการณ์รับข่าวสารเป็นอย่างเดียวเลยคอยดูนั่นดูนี่สถานการณ์เกิดอะไรขึ้นโรคระบาดไปถึงไหนและเศรษฐกิจเป็นยังไงแล้วแต่ก็เป็นเพียงแค่เขาเรียกว่า spectator คือแบบสังเกตการณ์เฉยๆอีกกลุ่มหนึ่งคืออะไรอีกกลุ่มหนึ่งคือเรียกว่า panic นะเกิดความตื่นตัวกระตระหนกตกใจโอ้แบบทุกอย่างมันแย่แบบไม่ไหวแล้วมันไปไม่รอดแน่แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะนะครับกลุ่มที่สามกลุ่มที่สามคือ change คือ change คือ adapt adapt เข้ากับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่นะตอนนี้เราไม่จำเป็นที่ต้องมองสถานการณ์ว่ามันแย่กว่าสิ่งที่มันเป็นคือคือโดยส่วนตัวผมผมจะไม่ใช่คนที่ มองโลกในแง่ร้ายหรือว่ามองโลกในด้านบวกผม ผมค่อนข้างจะมองโลกไปแบบก็ไปตามความเป็นจริงวิเคราะห์ไปตามความเป็นจริงนะครับเพียงแต่เราวิเคราะห์ก็ไปตามความจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองเห็น fact ความเป็นจริงแล้วว่าอ่ะตอนนี้มีปัญหานะ ตอนนี้เอ่อมีอุปสรรคเรื่องนี้นะนี่คือสิ่งที่ต้องแก้นะคือเขาบอกว่าวิธี step แรกในการแก้ปัญหาทุกปัญหาคือการยอมรับว่ามันมีปัญหานั่นคืออย่างแรกก่อนนะครับนั่นคือข้อแรกเลยคือ acceptance ยอมรับว่ามีปัญหาเมื่อคุณยอมรับแล้วอย่างที่สองต่อมาคืออะไรอย่างที่สองต่อมาคือ เราถึงจะ get rid of something get rid คือจากการพอเราตัวอย่างเช่นหรือว่าสมมติว่า ในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นะครับคือมันคือ ถ้ารากศัพท์เลยนะรากศัพท์ของคำว่า change เนี่ยมันจะคำว่า barter นะอันนี้ไป search ดูได้ barter คือการแลกเปลี่ยนนะครับ หมูมาไก่ไปประมาณนั้นนะคือการแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้คุณต้องการที่จะ change ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงบางคนบอกว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือต้องต้องต้องทำอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆเป็นอย่างหนึ่งแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดมันต้องมีบางอย่างที่ให้ออกไปก่อนด้วยก่อนที่รับอะไรบางอย่างจะเข้ามา พอนึกภาพออกใช่ไหมครับนั่นคือไม่ใช่เพียงว่าไม่ใช่เพียงแค่ว่ามี to do list ว่าคุณจะต้องทำอะไร คุณต้องมี not to do list คือสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องเลิกทำนะครับเลิกทำไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเอ่อไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ดีที่เราอยู่ที่แล้วปรากฏว่าก็มีแต่ดึงเราลงไปอะไรเงี้ยนะนี่คือเรื่องสำคัญนะผมไม่ได้บอกว่าไม่รักเขาแต่ว่าบางทีมันจำเป็นที่จะต้องแบบมี distance นะ social distance นะกับคนที่มันเป็นพลังด้านลบเนี่ยแล้วดึงเราลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้เติบโตไปไหนมันจะพากันจมน้ำตายนะครับเพราะฉะนั้นคือมีบางอย่างที่คุณจำเป็นต้อง get rid คือจากการเอาออกไปก่อน list ออกมาว่ามีอะไรบ้างแล้วจากการเอาออกไปให้หมด รวมถึงของที่ไม่ได้ใช้รวมถึงค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเอาออกไปให้หมด นั่นคือข้อที่ สอง ข้อที่ สาม คืออะไรนะครับหลังจาก get rid แล้ว ข้อที่ สาม คือ เราต้องมาพร้อมกับเขาเรียกว่าอะไร action plan อ่ะเนี่ยต้องมี action plan action plan คือแล้วคุณจะทำอย่างไรให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง step ที่ หนึ่ง step ที่ สอง step ที่ สาม ที่ สี่ ต้องมาพร้อมกับ action plan ที่ชัดเจนนะครับไม่ใช่หวังว่าหวังว่าสิ่งนั้นจะดีขึ้นไม่ว่าหวังหวังว่าเรื่องนี้จะดีขึ้นไม่ว่าสถานการณ์มันจะเราเราจะไม่หวังเราจะมาพร้อมกับ action plan step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และสุดท้ายข้อที่ สี่ ข้อที่ สี่ คือ communicate คุณต้องสื่อสารกับคนรอบข้างตลอดเวลา หลายๆครั้งเนี่ยเวลาคนตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนี่ครับแล้วเขาก็มุ่งมั่นตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงแต่กลายเป็นว่าพอการเปลี่ยนแปลงเขาเนี่ยมันกลายเป็นมีปัญหากับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะปัญหากับคนภายในครอบครัวปัญหากับเพื่อนฝูงปัญหาเกี่ยวกับหัวหน้างานกับลูกน้องกับ partner กับลูกค้าถูกไหมถ้าคุณเปลี่ยนแปลงโดยที่คุณไม่สื่อสารปัญหาจะเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องสื่อสาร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 ตลอดเวลานี่เป็น part หนึ่งที่สำคัญที่จำเป็น a must ที่เป็นต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นมาทวนกันสี่อย่างมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งคืออะไรข้อที่หนึ่งคือ acceptance ยอมรับซะว่าถ้ามันเป็นปัญหายอมรับว่าเป็นปัญหาอย่างที่สองคืออะไร แล้วจากการ get rid สิ่งที่มันไม่จำเป็น ในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้อะไรไม่จำเป็นจากการเอาออกไปให้หมด เลิกทำอันไหนเลิกไม่ได้ก็ลดมันไปซะ อันไหนเลิกได้เลิกเลย และข้อที่ สาม คืออะไรข้อที่ สาม คือต้องมี action plan ที่ชัดเจน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และสุดท้ายข้อที่ สี่ ครับ communicate สื่อสารกับคนรอบข้างให้ดี และสื่อสารบ่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ นั่นคือ สี่ อย่างที่คิดว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ฟังตรงนี้แล้ว เอาไปใช้ได้เลย แต่ท่านใดมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ Khoonchaii ข้อที่ สาม action plan เนี่ยน่าสนใจนะ แต่ว่าแล้วอะไรคือ action plan ควรจะต้องทำอย่างไรในการรับมือกับเรียกว่าสถานการณ์ crisis ที่มันเกิดขึ้น จะเป็นตอนนี้หรือตอนไหนก็ตามแต่ ถ้าวันนี้คุณรู้ไม่ว่าสถานการณ์วิกฤตทางเศรษฐกิจ มันจะเกิดขึ้นอีกกี่ครั้งหลังจากนี้ไป คุณจะมีการเตรียมตัวได้ดี คุณจะมีการเขาเรียกว่า prepare และนั่นเป็นความแตกต่างระหว่างคนที่สำเร็จมากกับกับไม่สำเร็จ คือคนที่สำเร็จมากๆเขาจะไม่ใช่เพียงว่า react ไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เขาจะเรียกว่า เขาจะเขาจะ participate เขาจะ ไม่ใช่ participate ใช้คำผิดเขาจะ anticipate anticipate คือมีการคาดเดาได้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่จะทำได้อย่างนั้น เพราะคุณรู้ว่า มี step ในการจะต้องจัดการยังไง คุณมีโปรโตคอลคุณมี system ซึ่งหากคุณอยากรู้สิ่งนี้นะครับ เรียนเชิญมาเข้า Money Master ในวันเสาร์ที่ หก ที่จะถึงนี้ ท่านใดสนใจอยากจะเข้า Money Master นะครับ ให้เรากลายเป็นคนที่เรียกว่า financial proof คือเรียกว่า bullet proof เลยเนี่ยนะครับ คือวิกฤตมาเอ่อปัญหาต่างๆมาเนี่ยแต่จะไม่กระทบเรา เรายังคงเติบโตสวนกระแสไปได้ในทุกๆช่วง ถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดทักทายเข้ามาเดี๋ยวมีน้องแอดมินทักเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้แล้วกันนะครับ ยังพอมีเวลา ถ้าใครได้เข้าอยู่แล้วก็เจอกันในวันเสาร์ที่ หก นี้ผม Khoonchaii ครับ หรือกินหรือใช้หรือทำความดีคนดีต้องรวย